อยู่แล้วด้วยนะคะต้องแบ่งเป็นส่วนๆก่อน แล้วก็ก็ต้องมาดูเรื่องโครงสร้างใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเอ่อเวลาเรานำเข้าจากเขาเนี่ยบางอย่าง ไม่ได้เป็นสินค้าที่มากมายอะไรนะคะแต่ว่าพอไปเก็บภาษีแพงมันก็เลยทำให้เราโดน เป็นอันดับต้นๆ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เป็นอันที่อันที่สูงพอสมควรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมทั้งแผนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวไว้ อย่างระยะสั้นเนี่ยลองดูก่อนเลยว่าเอ่อเราสามารถจะ คุยเจรจาต่อรองในเรื่องที่ เราจะสามารถช่วย ผู้ประกอบการของเราด้วยที่ส่งออกเนี่ยนะคะว่าจะสามารถ เยียวยาอะไรได้บ้างหรือว่าช่วยเรื่องไหนได้บ้างอันนี้เป็นแผนระยะสั้นที่ทางคลังเนี่ยเขาก็คุยกันอยู่กับพาณิชย์ เดี๋ยวจะหาข้อสรุปมาให้เพราะว่าอันนี้ก็คือตัวเลขเพิ่งออกข่าวน่าจะเป็นเมื่อคืนตอนประมาณตีสามตีสี่นะใช่ไหมคะตอนเช้าก็ได้ได้อ่านข่าวละ แล้วก็แต่ว่ามาตรการต่างๆเตรียมไว้แล้วค่ะแล้วก็มีมาตรการเตรียมที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็มาตรการในการคุยกันต่อด้วยว่าว่ายังไง จริงแล้วเนี่ยมันตัวเลขจริงๆเฉลี่ยภาษีมันประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเรื่องของ การ limit เช่นแบบ limit ข้าวโพดไม่ให้เกินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมันมีการ limit เขาก็เลยเอาค่าเลขมันมาเฉลี่ยซึ่งมันเป็นวิธีการคำนวณที่ ก็ยังยังยังเหมือนไม่ไม่เคยมีแบบนี้นะคะ ซึ่งการคำนวณแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าเราสามารถ balance อะไรได้บ้างนะคะแต่ว่าในรายละเอียดมีคุยกันแล้วเมื่อเช้าด้วยแล้วก็จริงๆเราเตรียมมาสักพักแล้วที่บอกว่าตั้งคณะทำงานนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้เพราะว่ามี มีหลาย step ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ใครเป็นหัวหน้าคณะเจรจาท่านนายกเองหรือว่าได้แต่งตั้งใครบ้างคะ
ถ้าเวลาจะไปเจรจาใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในการดูแลของพวกปลัด
ค่ะ
ของพาณิชย์ด้วยแล้วก็ปลัด ของทางทางคลังด้วยนะคุยกันอยู่แต่ว่าตัวแทนที่จะไปคุยเนี่ยต้องดูว่าคุยกับใครด้วย ว่า ว่าตำแหน่งไหนด้วยคุยกับใครนะคะมีหลายมีหลาย หลายขั้นที่เราเผื่อไว้นะคะในขั้นของระดับทำงานเนี่ยเรามีการให้ปลัดไปคุยกับทางฝั่งนั้นด้วยแล้วก็รัฐมนตรีด้วยค่ะ
ตัวเลขที่ออกมามันส่งผลกระทบสร้างความเสียหายกับไทยมากน้อยแค่ไหนมีการประเมินเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาตรงนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของมาตรการในการที่จะดูแลผู้ประกอบการไว้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนคิดว่ายังเจรจาได้อยู่เพราะว่าการที่เขาจะทำไอ้เรื่องของ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังไม่ได้ activate เลยนะคะ activate เป็นเป็นบางหัวข้อบางเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอได้ตัวเลขอันนี้มาเนี่ยถ้าเรามีการต่อรองและปรับเรื่องโครงสร้างภาษีของเราด้วยให้สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่าง ภาษีเดิมๆที่เคยทำกันมามัน มันเหมือนกับว่า สมัยนี้มันเป็นมันเป็นยิ่งยิ่งมันต้องเป็น more for less less for more อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเดิมที่ว่าเยอะใส่กันหรือน้อยก็คือน้อยทั้งคู่มันต้องเป็นเรื่องที่ต่อรองกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงดีเทล
ตัวตัวเลขตัวเลขเป้าหมายที่เราจะไปต่อรองนี้รับได้อยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่
มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้รายละเอียดอีกทีแล้วกันยังไง
ท่านนายกครับสหรัฐอ้างว่าไทยเก็บภาษี ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พอจะทราบไหมครับว่าตัวเลข เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน
โอ้เจ็ดสิบสองนี่นี่ก็ที่เมื่อกี้ที่บอกแหละคือวิธีการคิดตัวเลขอะค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วเลขเฉลี่ยของเรามันแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าวิธีคิดของเขาอะค่ะเจ็ดสิบสองเนี่ยเขาก็คือหมายความว่าเอาทั้งหมดที่ limit มาด้วยแล้วเป็นการคำนวณแบบใหม่แล้วก็ครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบสองก็สามสิบหก มันก็เลยกลายเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเราแต่เลขเจ็ดสิบสองนี่คือเขาคิดว่าของเรามันทั้งหมดเจ็ดสิบสองนะซึ่งมันซึ่งมัน มันเป็นวิธีคิดอีกแบบนึงอะซึ่งเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้นะคะแต่ว่าก็เข้าใจแล้ว
มัน มันมีเรื่องของสินค้าจีนที่เข้ามาสวมสิทธิ์เป็นสินค้าไทยแล้วส่งออกนี่ครับทำให้ตัวเลขของเราสูงขึ้นมีรัฐบาลจะ
ค่ะ ใช่แล้วการผลิตมันน้อยลงใช่ไหมคะอันนี้อันนี้เราต้องตรวจสอบให้เข้มข้นขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยจริงๆเป็นเรื่องก่อนเรื่องเรื่องเรื่องภาษีของจีนค่ะซึ่งซึ่งดูดูอยู่แล้วค่ะ
มันอาจจะทำให้ จี ดี พี พลาดเป้าจากที่เราคาดการณ์ไว้ด้วย
เราต้องไม่ไม่ปล่อยให้ไปถึงจุดนั้นนะไม่ปล่อยให้ไปถึงจุดที่ จี ดี พี จะพลาดเป้านะคะอันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเอ่อทางเพิ่งคุยกับรัฐมนตรีช่วยคลัง ที่เอ่อ ท่านจุลพันธ์ค่ะก็คุยแล้วแล้วก็เอ่อเขาก็จะทำในส่วนคลังของเขาแล้วก็เอารายละเอียดออกมาให้ประชาชนเร็วที่สุด พอเราเพิ่งได้ตัวเลขมาเมื่อคืนก็แต่ว่าแผนหรือว่าโครงที่เราวางไว้อะเราค่อนข้างวางแน่นพอสมควรแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขใหม่ที่มาก็ต้องปรับตรงนี้แหละหน้างานแต่ว่าจริงๆแผนเราตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะขึงตัวสินค้าทุกสินค้าเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีหัวหน้าคณะที่คุยก็คืออาจารย์พันศักดิ์ของบ้านพิษณุโลกด้วยที่ที่ทำในเรื่องของการค้าอเมริกาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขึงแม้กระทั่งเนื้อเชอรี่ทุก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  product ที่เราที่เรานำเข้าแล้วก็ส่งออกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว มาตรการน่าจะเร็วๆนี้ ทั้งทั้งทุกระยะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ศุกร์นี้ก็วันจันทร์เดี๋ยวดูดูดูตารางอยู่ว่าเขาเขาเขาจะมารายงานรายละเอียดแต่ว่ามันมีรายงานในเรื่องเบื้องต้นใน detail เพิ่มเติมก็ก็ก็พอมีบ้างค่ะแต่ขอให้ชัวร์กว่านี้ก่อนไม่อยากจะพูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันกระทบนู่นนี่นั่น
ค่ะท่านนายก
ค่ะแต่มีรายงานมาเรื่อยๆอยู่แต่เรื่องเรื่องเหล็กก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะและเรื่อง Entertainment Complex ตอนนี้ ที่จะเข้าสู่สภาเนี่ยในส่วนของพรรคร่วมจะต้องมีการนัดคุยอะไรกันยังไงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่ามีการเรียกร้องบอกว่ายังไม่ควรจะรีบร้องอะไรในตอนนี้
ไม่ไม่รีบนะคะไม่รีบแล้วก็เอ่อจริงๆก็ให้เป็นกระบวนการของสภาไปแต่ว่าในพรรคร่วมที่คุยในกันเนี่ยก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงก็มีมีส่วนในเรื่องที่อยากจะปรับอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยรายละเอียดกันไม่มี ไม่มีหายไปนะคะคุยอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะยืนยันว่าจะต้องผ่านในสภาในรอบก่อนที่จะปิดสมัยการประชุมนี้ในวาระแรกเลยไหมคะท่านนายก
อืมเดี๋ยวให้วิปเขาคุยกันก่อนว่าว่าว่าจะอะไรกันบ้างนะคะเพราะยังยังไม่ได้ไม่ได้คุยแบบเป็นลง detail ไปกับวิปแต่ว่าคุยกับหัวหน้าพรรครวมๆเป็นภาพรวมอยู่นะคะก็ยังไม่
ค่ะ
แต่
ถึง
แต่ท่าทีของสวเมื่อวานออกมาค่อนข้างชัดเจนที่ไม่เห็นด้วยกับพรบนี้ค่ะมันจะเป็น
อืม
ค่ะ
อุปสรรคสำคัญที่ที่เราพยายามผลักดันอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนสวใช่ไหมคะยังไม่
ค่ะ
ยังค่ะ
ถึงขั้นตอนสวนะคะ
แต่ว่าท่าทีแบบชัดเจนใช่ค่ะ
ตั้งกำแพงไว้แล้วค่ะตรงนี้
ค่ะ ก็ถ้ายังมีเวลาก็ต้องก็ต้องคุยกันต้องอธิบายในเรื่องในความเข้าใจนะคะตอนนี้ก็อยู่ใน ในระยะของสสก่อนสวรอ
ข้อเสนอที่ให้ไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนก่อนตรงนี้เนี่ย อ่าท่านนายก
เรามีเรามีรับฟังไปแล้วรอบหนึ่ง
ว่ายังไง
รอบหนึ่งนะ
หมายถึงทำประชามติเลยตรงเนี้ย
สี่แล้วใช่ไหมไม่ใช่รอบเดียวสี่
ใช่
แล้วก็ได้ได้ได้
ผลออกมาที่
ผลออกมาโอเคนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าทำอะไรเพิ่มได้บ้าง
ที่บอกว่านัดแกนนำพรรคเอ้ยหัวหน้าพรรคร่วมคุยแล้วเปลี่ยนไปยกเลิกไปตรงนี้ท่านนายกเตรียมนัดใหม่วันไหนยังไงหรือเปล่า
อ๋อวันนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะยกเลิกแบบนั้นนะคือหมายความว่าเรารีบนัดในคอรมอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังคอรมอไม่เลยประชุมเลย แต่เผอิญเวลาไม่ได้ ก็เลย cancel แค่นั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้เกิดประเด็น ใหม่อะไรเพราะมันรีบนัดตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนที่จะ cancel เนี่ยอีกสักพักนึงนี่ยังมีหัวหน้าพรรคบางท่านยังเข้าใจผิดเลยว่าประชุมอยู่อะไรเงี้ยมัน
ค่ะ
สับสนนิดนึงเพราะวันนั้นมันเร็วไปหน่อยนะคะเดี๋ยวจะนัด
อืม
proper กว่านี้
เปิดเผยได้ไหมคะที่นัดจะคุยกันเรื่องอะไรประเด็นอะไร
อ๋อตอนแรกก็จะคุยกันเรื่องเรื่องของเวลานี่แหละค่ะว่าอะไรยังไงเป็นยังไงแต่ว่าเราเราไม่ได้รีบเอาความเอาความแม่นยำและเหมาะสมดีกว่านะคะแล้วก็พยายามจะบริหารทุกทางเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งด้วย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
มันมีอะไรขัดแย้งเหรอคะท่านนายก
อยากรู้ทุกเรื่องเลยนะเราอะ
อยากรู้สิ